สวัสดีครับวิภาวดี หกสิบ รถสวยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมเราก็มาพบมาเจอกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมมีรถบ้านมานำเสนอพี่ๆหนึ่งคันนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็นกระบะ TOYOTA HILUX VIGO ตัว Smart Cab นะครับผมปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมอ่าเป็นรถบ้านลำดับที่สองนะครับผม สีสันของตัวรถนะครับผมสวยเดิมบางรับประกันโครงสร้างให้นะครับผม อ่าไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผมอ่าตัวรถนะครับผมเป็นสีดำนะครับผมสีดำเลี่ยมๆแบบนี้นะครับผม อ่าสายลุยนะครับผมล้อแม็กเป็นของสายลุยนะครับผมสวยๆยาง AT ขอบ สิบหก นะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้นะครับผม ด้านหน้าด้านท้ายเดิมๆรับประกันโครงสร้างให้นะครับ ไม่เคยมีอุบัติเหตุ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำอ่าเรากล้ารับประกันโครงสร้างให้นะครับผม อ่าเครื่องเกียร์สมบูรณ์นะครับผม อ่าเกียร์ไม่หลุดไม่หอนนะครับผมเครื่องเกียร์ไม่หลวมนะครับผม อ่าสีสันของตัวรถรอบคันนะครับผมที่เราดูมาสวยครับผมสีเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับผม อ่าระบบ อ่าเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหานะครับ อ่าหน้าเดิมท้ายเดิมเรารับประกันการันตีให้นะครับตัวนี้ มาเรามาดู ทีละจุดกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากด้านหน้าของตัวรถนะครับผมไฟหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผมไม่มีแตกหักนะครับผมมาพร้อมกับไฟตัดหมอกให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เป็นเครื่อง สองพันห้า วี เอ็น Turbo หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้าเป็นปี สองพันสิบ นะครับผม อ่ากระจังหน้าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่า วี เอ็น Turbo นะครับผมชุบโครเมียม เดิมๆจากโรงงานฝากระโปรงด้านหน้านะครับผม อ่าสวยๆเงาๆแบบนี้นะครับผม ตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้มีจมูกนะครับผมเป็นตัวอินเตอร์คูลเลอร์ กันชนด้านหน้านะครับผมอ่ามาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมกันชนหน้าเดิมๆของแท้จากโรงงานนะครับผมตัวนี้ อ่ามามีไฟตัดหมอกมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กันชนด้านหน้าสวยๆนะครับผม การเก็บงานของตัวรถนะครับผมผมเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วระบบสีระบบช่วงล่างนะครับผมเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหานะครับผมตัวนี้อ่าสีสันของตัวรถสวยเลยนะครับผม ทำสีขัดให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่ะโลโก้ Hilux นะครับผม ดี โฟร์ ดี อ่าไฟเลี้ยวตรงแก้มนะครับผมตัวนี้ อ่าไฟกระจกมองข้างนะครับผมอ่ามีให้เรียบร้อยเลยนะครับผม อ่าสีสันของตัวรถนะครับผมอ่าเราให้ดูไปนะครับผมเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้นะครับ สีเงามากนะครับผมฉ่ำมากผมขัดสีมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม กระบะเดิมๆนะครับผม อ่ะ เราเปิดดูภายในตัวรถนะครับผม เปิดเข้ามาภายในตัวรถนะครับอ่าแผงประตูสวยๆแบบนี้นะครับผม แผงประตูสวยๆเดิมๆไม่มีแตกหักนะครับผม เกะคอนโซลด้านหน้าสวยๆนะครับผม อ่าไม่มีแตกหักนะครับผมวิทยุ เปลี่ยนใหม่เป็นอ่าของจอ Android นะครับผมอ่าตัวนี้เป็นของจอ Android นะครับผมแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับแอร์เย็นเพลงเพราะ อ่าระบบ อ่าเกียร์นะครับเป็นตัวเกียร์ธรรมดาห้าสปีด เกะคอนโซลกลางเดิมๆนะครับสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีแตกหักนะครับผม อ่ะพรมพื้นอ่ะเดี๋ยวผมดูภาพพรมพื้น พรมพื้นนะครับผมอ่าพรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ พรมพื้นสะอาดสะอ้านเลย ผ้าหลังคานะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับผ้าหลังคาสวยๆเดิมๆเลยครับผมเกะคอนโซลด้านหน้าสวยๆขาเกะขาไม่มีหักนะครับผมสวยๆอ่าตัวนี้นะครับผมเกะด้านล่างสวยๆนะครับผม เล่มเอกสารพร้อมโอนเลยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับเล่มพร้อมโอนเลยเอกสารพร้อมโอน อ่ะมาดูเบาะนะครับผมเบาะ สวยๆนะครับไม่มีฉีกขาดนะครับผมเบาะคู่หน้าสวยๆไม่มีฉีกขาดนะครับผม เรามาดูน็อตอ่าน็อตแก้มน็อตแก้มกันน็อตแก้มไม่มี อ่าไม่เคยถอดไม่เคยอ่าแกะนะครับผมไม่ขยับนะครับผม น็อตประตูนะครับผมเดิมๆไม่เคยถอดนะครับผม น็อตประตูเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าเรามาดูด้านหลังกัน นะครับผม เบาะด้านหลังนะครับผมผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเบาะด้านหลังผมเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วอ่าพนักพิงด้านหลังอ่าสะอาดสะอ้านนะครับผมซักฟอกให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมผ้าหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับผม พรมพื้นนะครับผมด้านหลัง อ่ะ สะอาดสะอ้านนะครับผมเดี๋ยวผมทำการ เขาเรียกอ่าเดี๋ยวเอาผ้า พรมพื้นมาใส่ให้ใหม่นะครับด้านหลังเอาสวยๆนะครับผม แผงประตูด้านหลังนะครับผมอ่าสวยๆเดิมๆนะครับผมไม่มีแตกหัก น็อตประตูนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมน็อตประตูไม่เคยถอดไม่เคยแกะซีลกาวตะเข็บเดิมจากโรงงานนะครับอ่าซีลกาวตะเข็บเดิมๆจากโรงงานเลย เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม อ่าระบบอ่าโครงสร้างของตัวรถนะครับผมรับประกันให้นะครับผมไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม อ่าสติกเกอร์นะครับผมคำเตือนพวกนี้อยู่ครบเลยนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม เม็ดอาร์คอยู่ครบเลย อ่าบันไดด้านข้างนะครับผมเดิมๆมาจากโรงงานเลยนะครับ อ่าบันไดบันไดข้างเดิมๆจากโรงงานเลย มาดูกระบะนะครับผมกระบะ ซอกกระบะนะครับผมเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม อ่าซอกกระบะนะครับผม อ่าเม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม สวยๆนะครับ อ่าสีเงาฉ่ำมากนะครับผม อ่ามาดูล้อแม็กนะครับผมอ่าตัวนี้ล้อแม็กของเลนโซ่นะครับผมล้อแม็กของอ่าไม่ใช่นะครับยี่ห้อ อ่า วาย เอส ที นะครับผมยี่ห้อ วาย เอส ที เป็นอ่าลาย น่าจะเป็นลายลูกโม่นะครับตัวนี้ ลายลูกกระสุนลูกโม่นะครับผมยางนะครับของ Bravo S อ่า เอ ที นะครับผมของ Maxxis นะครับผมอ่ารัดยางที่สองหกห้าเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะครับผมปียางสองพันยี่สิบสองนะครับผมปียางสองพันยี่สิบสองนะครับผม มาดูซอกระบบช่วงล่างนะครับผม อ่าสวยๆแบบนี้นะครับผมเจ็ดสีไม่มีผุนะครับผมเจ็ดสีไม่มีผุนะครับ ดูด้านหลังของตัวรถกันนะครับผม มาดูที่ไฟท้ายกันไฟท้ายก่อนนะครับไฟท้ายไม่มีแตกหักนะครับผม อ่าด้านหลังสวยๆแบบนี้นะครับอ่าเป็นตัว อี พี Runner นะครับผม มาดูอ่า แม็กไลเนอร์ แม็กไลเนอร์นะครับผมมีริ้วรอยบ้างตามอายุการใช้งานของตัวรถนะครับ แม็กไลเนอร์นะครับผม อ่าตัวนี้ เม็ดอาร์คอยู่ครบชัดเจนนะครับผม เอ อาร์ เอ แอล อยู่ครบเลยนะครับผม อ่า เอ อาร์ เอ แอล อยู่ครบเลยนะครับ อืม ซอกกระบะนะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ ซอกกระบะเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับผม อ่า แอล อาร์ อยู่ครบเลยนะครับผม มาดูช่วงล่างกันนะครับ อ่าช่วงล่างนะครับผม ช่วงล่างนะครับตัวนี้เฟืองท้ายนะครับผมแห้งๆแบบนี้นะครับผม ระบบเฟืองท้ายแห้งๆเลยนะครับผม ท่อไอเสียนะครับเจ้าของเดิม ทำการเปลี่ยนมาใหม่นะครับผมเปลี่ยนปลายท่อมาใหม่ตัดสั้นนะครับลงหลังเพลานะครับตัวนี้ตัดสั้นลงหลังผังเพลานะครับผม อ่าแต่ว่าแชสซีสวยๆนะครับผมไม่มีผุไม่มีแดงนะครับผมแชสซีสวยๆนะครับผมเป็นตัวยกสูงแท้โรงงานนะครับ ตัวนี้ อ่ะเรามาดู จุดต่อไปนะครับผม ไฟท้ายนะครับผมสวยๆเดิมๆจากโรงงานนะครับผม อ่าด้านนี้นะครับ กระบะด้านหลังนะครับผม อ่ะยางนะครับผม ปียี่สิบสองทั้งสี่เส้นนะครับผม Max อ่าล้อแม็กนะครับผมเป็นของ อ่า ยี่ห้อ วาย เอส ที นะครับผมเป็นของ อ่าลูกโม่หรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจนะครับผม อ่าดูเชสซีนะครับผมเลข ตัวถังชัดเจนนะครับผมเลขเชสซีชัดเจนเลยนะครับผม ซุ้มซอกสวยๆนะครับนะซุ้มซอกสวยๆเลย นำมาดูฝั่งคนขับนะครับ อ่ามาดูกระบะก่อนนะครับกระบะนะครับผม อ่า กระบะสวยๆนะครับผม อ่าด้านหลังกระบะสวยๆนะครับ อ่าโอเคครับผม มาดูภายในตัวรถกัน นะครับผม มาดูเบาะคู่หน้าก่อนนะครับผม อ่ามาดูมาดูเบาะคู่หน้านะครับผมสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าเบาะคู่หน้าสวยๆนะครับผม ผ้าหลังคาสะอาดสะอาดนะครับผมเบาะหลังเบาะหลังที่ผมว่าเปลี่ยนให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสวยๆตึงๆแบบนี้นะครับ เปลี่ยนให้ใหม่ตัดเย็บให้ใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับ แผงประตูนะครับผมอ่าตัวนี้ประตูน็อตประตูเราไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมประตูด้านหลังไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมซีลกาวตะเข็บเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่าสติกเกอร์คำเตือนอยู่ครบชัดเจนเลย เม็ดอาร์คประตูด้านหลังนะครับผมเม็ดอาร์คประตูด้านหลังเดิมๆนะครับผม เนี่ย ผ้าหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับ เรามาดูเลขไมล์กัน อ่าเลขไมล์ของตัวรถนะครับอยู่ที่สองแสนกว่ากิโลนะครับ สองแสนห้าร้อย กว่ากิโลนะครับผม สองแสน กว่ากิโลนะครับผม ตัวนี้นะครับผมอ่ากระจกปรับพับข้างไฟฟ้านะครับผมใช้งานได้ทุกจุดตัวนี้เซ็นทรัลล็อกนะครับผม อ่าใช้งานได้นะครับ เบาะสวยๆแบบนี้นะครับผมพื้นนะครับสะอาดสะอ้านนะครับผม ผมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับตัวนี้เม็ดอาร์ค ประตูอยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม น็อตแก้มน็อตซอกพวกนี้นะครับผมเดิมๆจากโรงงานไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ แผงประตูด้านฝั่งคนขับนะครับผมสวยๆ กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทุกจุดนะครับผมขึ้นลงซ้ายขวาได้ปกตินะครับผม ไม่มีปัญหานะครับเราไปดูห้องเครื่องกันอ๋อ เรามาดูเลขไมล์กันก่อน อ่าเลขไมล์ดูแล้ว วิทยุ CD ดูแล้วนะครับผมเอาไปดูห้องเครื่องกัน อ่าตัวนี้นะครับผม ยางสวยนะครับผมยางดอกยางยัง ลึกๆนะครับผมดอกยางยังใช้งานได้นะครับผมแต่ว่าเป็นยางลาย เอ ที นี้ระบบการขับขี่ของเขาช่วงล่างเขาจะมีเสียงเสียงกระพือหน่อยเวลาเราขับขี่ ถนนลาดยางนะครับผมมันจะมีเสียงกระพือหน่อยนะครับผม อ่าเสียงเขาจะไม่นุ่มนะครับเหมือนอ่ายางปกติเดิมๆจากโรงงานนะครับอ่ามาดูดูระบบช่วงล่างนะครับผมอ่าสวยๆแบบนี้นะครับ อ่าช่วงนะช่วงล่างเช็คให้ใหม่เช็คเรียบร้อยแล้วนะครับผมตัวนี้ อ่าเรามาดู ห้องเครื่องกัน มาดูห้องเครื่องกันนะครับผมเลขคันหน้านะครับผม อ่าชัดเจนเลยนะครับผมน็อตคันหน้าไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับผมอ่าเดิมๆจากโรงงานนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบชัดเจนเลยนะครับผม แอล อาร์ อยู่ครบเลย น็อตแก้มนะครับผมไม่เคยถอดไม่เคยแกะนะครับ น็อตแก้มไม่เคยถอดไม่เคยแกะน็อตฝากระโปรงหน้าน็อตซอก ซุ้มสวยๆเดิมๆนะครับผมจากโรงงานเลย ห้องเครื่องนะครับผมสะอาดสะอาดแห้งๆแบบนี้นะครับผม ห้องเครื่องแห้งๆเลยแล้วก็ อ่าเดี๋ยวนะครับผมแป๊บนึง อ่า มาร์คสีนะครับผมอยู่ครบทุกจุดนะครับผมมาร์คสีอยู่ครบเลยนะครับผมห้องเครื่องยังไม่เคยรื้อเคยทำนะครับผม อ่าเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับตัวนี้ เบรก เอ บี เอส เรามีให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซอกซุ้มสวยๆตะเข็บเดิมๆนะครับผมคานหน้าเดิมๆจากโรงงานเลขคานหน้าสวยๆสติกเกอร์เหรียญบาทอยู่ครบเลยนะครับผม อ่าฝากระโปรงนะครับผมปั๊มตา ปั๊มอ่าตาโตโยต้าพวกนี้นะครับผมอ่า อยู่ครบเลยนะครับผมสติกเกอร์พวกนี้นะครับเดิมๆจากโรงงานนะครับผมน็อตซอกน็อตแก้มอ่าเดิมๆสวยๆแบบนี้นะครับผม สติกเกอร์มอกนะครับผมอ่าเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับ คันหน้าสวยๆเลขคันหน้าสวยๆนะครับผม ปี สองพันสิบ เครื่อง สองพันห้าร้อย แท้นะครับผมตัวนี้เป็นรถบ้านนะครับผม ไม่เคยมีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับผม เครื่องเดิมๆนะครับผมไม่เคย remap นะครับผม ไม่เคย remap ไม่เคยแต่ง remap พวกนี้นะครับผม อ่ะเรามาดูสตาร์ทเครื่องดูฟังเสียงนะครับผม อ่า สตาร์ททีเดียวติดนะครับผมฟังเสียงท่อไอเสียก่อนนะครับ เจ้าของเดิมเปลี่ยนท่อพักมานะครับผม ผมเหยียบคันเร่งดูนะครับ ไม่ได้เสียงดังนะครับแต่ว่ามันมีเสียงมนุษย์หวีดนะครับปิ้วปิ้วแค่นั้นเองนะครับผมตรงปลายท่อนิดเดียวเองนะครับผม อ่าฟังเสียงห้อง อ่าฟังเสียงเครื่องยนต์นะครับผม เสียงเครื่องนิ่งๆแบบนี้นะครับผมแอร์เย็นเพียงพอใช้งานได้ปกตินะครับ ห้องเครื่องสวยๆแบบนี้นะครับ อ่า น้ำมันไม่กระเซ็นนะครับผมไม่พ่นไม่อายนะครับผมเครื่องดีมาก ต้องบอกเลยว่าวีโก้นะครับเครื่องเขาทนจริงๆนะครับผมบางคันนะครับผมขับวิ่งผมเคยเห็นนะครับผมวิ่งเป็นหลายแสนกิโลครับผม เกือบเป็นล้านกิโลก็มีเหมือนรถตู้ครับผมแปดแสนเก้าแสนกิโลยังมีเลยนะครับผมถ้าเรารักษาดีๆนะครับวิ่งกันยาวๆยันลูกหลานนะครับผมพวกนี้ อ่าห้องเครื่องนะครับผมแห้งๆแบบนี้นะครับ อ่า เครื่องดีนะครับผมเครื่องดีมาก อ่าสำหรับคันนี้นะครับผมพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถรถได้ที่อำเภอเดชอุดมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับผมอำเภอเดชอุดมนะครับผมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับบางบางท่านนะครับผมบอกว่าอ้าว เหมือนอยู่ที่วิภาวดี หกสิบ แล้วทำไมมาอยู่เดชเพราะว่าของเรามี อ่าร้านอยู่สองที่นะครับ อยู่ที่อำเภอเดชอุดมด้วย แล้วก็วิภาวดี หกสิบ กทมด้วยนะครับผมเวลาผมกลับลงมาผมก็จะมาถ่ายรีวิวที่อำเภอเดชอุดม นะครับผมแล้วก็ลงรีวิวใน YouTube พวกนี้นะครับผม อ่าแต่สำหรับรถคันนี้อยู่ที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมอ่าสำหรับพี่ๆท่านใดที่สนใจนะครับผมสำหรับรถคันนี้นะครับผมเป็น Vigo Smart Cab ตัว Prerunner ยกสูงแท้โรงงานเครื่อง สองพันห้าร้อย นะครับผม หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ แรงม้านะครับผมเครื่อง วี เอ็น Turbo นะครับผมปี สองพันสิบ สามารถเข้ามาดูเข้ามาลองทดลองขับได้ที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมรถคันนี้จอดที่อำเภอเดชอุดมนะครับผมอ่าราคานะครับอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเล่มเอกสารพร้อมโอนนะครับผมอ่าสำหรับคันนี้ผมโอนเป็นชื่อผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นเล่มบุคคลเอกสารพร้อมโอนเลยภาษีพรบไม่ขาด อ่าภาษีปีหกเก้านะครับผมนี่ภาษีต่อถึงปีหน้าเลยนะครับผมเบอร์โทรติดต่อนะครับผม ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับ ศูนย์ เก้า สอง สี่ เก้า สาม เก้า เก้า เจ็ด เจ็ด นะครับผม อ่าฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ อ่าขอบคุณมากครับ อ่าก่อนจบคลิปนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับผมเผื่อเราจะได้ดูคลิปใหม่ๆหรือว่าคลิปใหม่ๆที่ผมลงไปนะครับผมเผื่อพี่ๆท่านใดที่สนใจหรือว่ารถที่ท่านถูกใจนะครับผมจะได้โทร หาหรือว่าโทรสอบถามได้นะครับผมอ่าในส่วนต่างๆที่ผมรีวิวแล้วไม่ชัดเจนหรือว่าพี่ไม่เห็นนะครับผมต้องขออภัยด้วย พี่ๆสามารถแอดไลน์นะครับผมหรือว่าทักเข้ามาดูในเพจของเราได้นะครับผมว่าตรงจุดไหนถ่ายจุดนู้นจุดนี้ให้ดูหน่อยได้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอบขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ